ลองนึกภาพตามดูนะ คุณกำลังเดินป่าอยู่ในนิวซีแลนด์ ลมเย็นพัดเบาๆ ต้นไม้เขียวขจี เสียงนกร้องชวนน่ารัก และสิ่งที่ไม่มีเลยคือ เสียงฟอจากพุ่มไม้ข้างๆ ไม่มีงูโผล่มาตัดหน้า ไม่มีเงาดำแวบผ่านรองเท้า ไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากธรรมชาติที่ปลอดภัยสุดๆ มันใช่หรอ ประเทศทั้งประเทศไม่มีงูเลย ใช่ ไม่มีงูจ้า ไม่มีงูจริงๆหรอ ไม่มีงูบนบกเลยสักตัวเดียวในธรรมชาติของนิวซีแลนด์ นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง ไม่ใช่แค่ในเมือง ไม่มีแม้แต่ในป่า บนภูเขา หรือแม้กระทั่งในสวนหลังบ้านของใครสักคน มันคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศบนโลกที่ไม่มีงูประจำถิ่นเลยจริงๆ ประเทศอื่นที่ไม่มีงูก็มีอยู่บ้างนะ เช่น ไอซ์แลนด์ กรีนแลนด์ ไอร์แลนด์ ที่มีตำนานว่าเซนต์แพทริกไล่งูออกจากเกาะ และแน่นอน แอนตาร์กติกา ที่หนาวจนงูก็ขออยู่บ้านดีกว่า แต่ประเทศที่อากาศดี น่าอยู่ เขียวชอุ่มแบบนิวซีแลนด์ ไม่มีงูเนี่ย เป็นเรื่องแปลกไม่เบานะ แล้วทำไมไม่มีล่ะ งูไปไหนหมด ต้องย้อนกลับไปหลายล้านปีก่อนเลยนะ สมัยที่นิวซีแลนด์ยังเป็นส่วนหนึ่งของทวีปยักษ์โบราณ ชื่อว่ากอนวานา ซึ่งเป็นทวีปที่รวมเอาออสเตรเลีย แอฟริกา อินเดีย และอเมริกาใต้ไว้ด้วยกัน แต่พอวันหนึ่ง นิวซีแลนด์เกิดเบื่อหน่ายชีวิตยุ่งเหยิงบนแผ่นดินใหญ่ ก็เลยล่องลอยออกมาแยกตัวเป็นเกาะอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างสงบสงบ และตอนแยกตัวออกมานั้น งูก็ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องตามมาด้วย และเพราะนิวซีแลนด์แยกตัวเร็ว ไม่มีสะพานเชื่อม ไม่มีงูว่ายน้ำข้ามทะเล หรือกระโดดร่มมาจากที่ไหนได้ ก็เลยไม่เคยมีงูมาอาศัยอยู่เลยตั้งแต่แรก แล้วทำไมไม่เคยมีงูเล็ดลอดเข้ามาทีหลังบ้างล่ะ จริงๆ ก็เคยมีเหมือนกันนะ แต่เป็นงูทะเลไม่ใช่งูบนบก อย่างเช่นงูทะเลท้องเหลือง หรือ Banded Sea Krait ที่ลอยและล่องมาในน่านน้ำบ้างเป็นครั้งคราว แต่เจ้าพวกนี้ก็อยู่แค่ในทะเลไม่มาขึ้นฝั่ง ไม่ได้ขอวีซ่าแบบตัวอื่น ส่วนงูที่แอบเข้ามากับเรือบ้าง หรือถูกลักลอบนำเข้ามา ใช่จ้ะ ถึงขนาดมีคนลักลอบนำงูเข้ามา เพราะคิดว่าน่ารัก ก็ถูกหน่วยควบคุมของนิวซีแลนด์จับได้ตลอด เพราะที่นี่เขาเข้มงวดสุดๆ นิวซีแลนด์เกลียดงูขนาดนั้นเลยเหรอ จะเรียกว่ารักธรรมชาติแบบปลอดภัยก็คงจะดีกว่านะ คือธรรมชาติของนิวซีแลนด์ไม่มีงูมานานมาก จนสัตว์อื่นเช่น นกกีวี ที่น่ารักสุดๆ และบินไม่ได้ หรือสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์อย่างทูอาทารา สัตว์หน้าตาคล้ายกิ้งก่า แต่มาจากยุคไดโนเสาร์ พวกมันไม่รู้วิธีหนีงู เพราะมันไม่เคยเจองูมาก่อนเลย ถ้างูถูกนำเข้ามาเมื่อไหร่ สัตว์พื้นถิ่นเหล่านี้ก็คงจบเห่แน่ๆเลย เพราะพวกมันไม่มีระบบป้องกันตัวจากงูเลยสักนิด แล้วออสเตรเลียล่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ ทำไมงูเยอะจัง อันนี้ตลกเลย ออสเตรเลียไม่ใช่แค่มีงูเยอะ แต่งูแต่ละตัวคือระดับโหดมาก เช่นงูไทแพน อินแลนด์ไทแพน ที่กัดทีเดียวอาจฆ่าช้างทั้งโขลงได้ ถ้าเอาง่ายๆคือ นิวซีแลนด์เท่ากับงูเป็นศูนย์ ออสเตรเลียเท่ากับงูเต็มบ้านเต็มเมือง บางคนถึงกับแซวว่า ธรรมชาติรู้สึกผิดที่ให้สัตว์อันตรายเยอะเกินในออสเตรเลีย ก็เลยชดเชยให้นิวซีแลนด์ไม่มีงูเลยซะงั้น แล้วถ้างูหลุดเข้ามาได้จริงๆจะทำยังไง นิวซีแลนด์มีระบบป้องกันสัตว์ต่างถิ่นสุดเข้มแข็ง มีทั้งสุนัขดมกลิ่น สแกนกระเป๋าเจ้าของสัตว์เลี้ยง และกฎหมายที่แรงถึงขั้นจำคุกเลยทีเดียว หากพบว่ามีการพยายามนำงูเข้ามา สมมุติงูหลุดเข้ามาในระบบนิเวศจริงๆ จะมีทีมงานเฉพาะที่ตามล่า ควบคุม และกำจัดทันที ไม่มีคำว่าปล่อยผ่าน ไม่มีการให้โอกาสไปตั้งครอบครัวแพร่พันธุ์ งั้นนิวซีแลนด์จะไม่มีงูตลอดไปแน่ๆเลยใช่ไหม ก็ยังไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะโลกกำลังเปลี่ยนไป ทั้งโลกร้อน การขนส่งสินค้ามากขึ้น การท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ทำให้โอกาสที่งูจะหลุดเข้ามาก็มีมากขึ้น แต่ตราบใดที่นิวซีแลนด์ยังระแวดระวังขนาดนี้ งูก็ยังไม่มีที่ให้แทรก แล้วคนที่โฟแล้วคนที่โผล่งูล่ะ ต้องย้ายไปที่นิวซีแลนด์ไหม เอาจริงๆเลยนะ ถ้าคุณเป็นคนที่กลัวงูแบบขนลุกแค่เห็นรูป นิวซีแลนด์อาจเป็นสวรรค์แห่งความสงบสำหรับคุณเลยก็ได้นะ จะเดินป่า เดินเล่นในสวน ไปกางเต็นท์ริมเขา หรือแค่เดินเท้าเปล่าในยางหญ้า ก็ไม่ต้องคอยเหลือบตามองหาสิ่งที่เลื้อยๆเลยแม้แต่นิด สรุปแล้ว ทำไมนิวซีแลนด์ไม่มีงู เพราะธรรมชาติเลือกแล้วว่า งูไม่ควรอยู่ที่นี่ สัตว์พื้นถิ่นไม่พร้อมรับมือ คนที่นี้ไม่อยากเห็น และระบบควบคุมก็บอกว่า ไม่จ้า สุดท้ายนี้ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่มันคือผลของวิวัฒนาการ บวกภูมิประเทศ และความตั้งใจของคนทั้งประเทศในการปกป้องธรรมชาติ ดังนั้น ถ้าวันหนึ่งคุณได้ไปยืนกลางทุ่งหญ้าเขียวในนิวซีแลนด์ หายใจเข้าลึกๆ แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างสงบจัง นั่นอาจเป็นเพราะที่นี่ไม่มีงูเลยสักตัว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องสนุกๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ก่อน